เรื่องมันเศร้า
คือวันนี้เห็นข้อความหลายๆคนที่ส่งกันมาลงทะเบียนคุณเล็ก
ค่ะ
เป็นยังไงบางคนก็ลงได้บางคนก็ลงผิดบางคนก็บอกว่าลงทะเบียนมาแล้วไม่เห็นได้เลย
อืม
ก็จริงๆคือมันต้องพิมพ์ H ฮ่องกง S สิงคโปร์แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อ ส่งมาก่อนเลยนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
<laughs> จะมีหลายๆคนครับพิมพ์มาบอกพี่หนูส่งทะเบียนมาแล้วนะทำไมไม่ได้แล้วก็พิมพ์ HS สุดท้ายไม่ได้ครับ
ค่ะ น้องเตยเด็กเมืองการ พี่เล็กพี่บอยหนูว่าหนูลงทะเบียนแล้วนะคะ ลงให้อีกผลก็ได้แล้วก็ค่อยพิมพ์ SS ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับ
น้องเตยต้องพิมพ์ SS มาเป็นข้อความแรกเลย
แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็
แล้วก็ตามด้วยชื่อน้องเตยเด็กเมืองการ
น้องเตย แค่นี้ก่อนแล้วก็ส่งมา
แล้วก็ส่งมา แล้วก็ระบบก็จะตอบกลับไปนะคะ
เดี๋ยวจะตอบกลับ
ว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
คุณได้ลงทะเบียนแล้ว นะครับอย่างเซียนภูเก็ตนี่HS เซียนภูเก็ตถูกต้องเห็นไหม
ถูกต้องอย่างคุณหมูอ้วนสงขลาเนี่ยไม่ได้เว้นวรรค HS ถูกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เว้นวรรคก็เลยยังไม่เข้าระบบอีก
หมูอ้วนยังไม่ได้ขออีกทีขออีกทีนะครับ
ลองพิมพ์มา หนุ่งหนิงเรียบร้อยถูกต้องนะคะ
เห็นไหมลงทะเบียนได้เรียบร้อยเหมือนกันครับ
นำฟ้าถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วนำฟ้ามาแล้วนะครับได้เลยวันนี้เพื่อนๆของเราจากคุณ
ค่ะ ทรายจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อ๋อไม่ใช่เพชรบูรณ์นะ
ไม่ใช่
เพชรบุรี
เพชรบุรีเพชรบุรี
อ๋อนึกว่าเพชรบุรี
เมืองขนมหวานไง
โถ่เอ้ยเมื่อวานนี้มีสมุทรปลาอะไรสมุทรปลาจีนก็มี
ส่วนปลาจีนสวัสดีค่ะคุณทราย
ว้า
สวัสดีค่ะคุณทราย เสียงคุณทรายแปลกๆนะ
คิด สวัสดีครับคุณทราย
คุณทรายคะ
สวัสดีครับคุณทราย
เสียงคุณทรายแปลกมากเลยวิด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 อ่ะ อาจจะขัดข้องทางเทคนิค
อ้าวดูนี่ก่อนแล้วกัน
งั้นมาดูประเด็น SMS ของเราก่อนนะคะ
ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างก็คือว่าไง
ค่ะ
รู้ทีหลังว่าแฟนเขามีประวัติไม่ดีก็ไม่ต้องทำอะไรอ๋อคือทำใจมันสบายๆใช่ไหม
ค่ะ ยอมรับ คุณบ้านฟ้าบอกว่ารับได้ทุกอย่างครับนะคะขอเพลงกาฝากรักให้ทีมงานบ้านฟ้าทุกคนด้วย คุณวัดพัทยาบอกว่าขอให้ปัจจุบันเขาปรับปรุงตัวดีต่อครอบครัวสังคมก็พร้อมจะให้อภัยเสมอ
ถูกต้องนะครับ
ถ้าเรารักเขานะคะ
นะครับขอเพลงอ๋อผมถูกแฟนทิ้งครับขอเพลงมีความต้องการทางแพทย์สูง
ค่ะ
<laughs> สูงจริงๆปิงปองเป็นโนจีนาวงอะไรเนี่ย
ค่ะ
งง
ดีเจทั้งสองสวัสดีครับขอเพลงแต่งงานกับพี่ได้ไหมจากหนุ่มเกิดเมินบ้านหลายโต้ง
โอ้โห
ชื่อแปลกนะคะ
แปลกมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วนะ
สวัสดีครับน้องทราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าน้องทรายปิดเทอมยังจ้า
ปิดเทอมแล้วค่ะ
โอ้โหดีใจด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วคิดว่าช่วงปิดเทอมนี้จะทำกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างไหมจ๊ะ
ทำกิจกรรมพิเศษก็เป็นไกด์ค่ะ เป็น
เป็น
เป็นไกด์
มัคคุเทศก์น้อย ค่ะ
ยังไงนะ
เป็นมัคคุเทศก์อะค่ะพี่
มังคุดเหรอมังคุดไม่เป็นละมุดเหรอคะไม่เป็นทุเรียน
เป็นมัคคุเทศก์
เป็นไกด์ค่ะ
อ๋อมะคุเทศ อ๋อมะเขือเทศไม่เกี่ยวกัน
เป็นไกด์พาใครเที่ยวแถวไหนคะ
แก่งกระจานค่ะพี่
อะไรนะ
แก่งกระจานค่ะ
อ๋อแก่งกระจาน
อ๋อแข่งกระจาน
ค่ะ
เออคือแสดงว่าเรียนเป็น
อืม
ในระบบการเรียนของเราก็คือเรียนเป็นไกด์ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ๋อ
เรียน marketing ค่ะ เรียนการตลาด
อืมแต่ว่างานด้านไกด์นี่คือเป็นงานเสริมพิเศษ
อืม
ใช่ค่ะ
ทำ
โอ้สนุกดีครับ
มานานหรือยังคะ
ทำมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่อยู่ปวชค่ะ
อื
โหเก่งมากเลย
มดีครับดีครับเป็นไกด์นำเที่ยวแถวแก่งกระจานนะครับ
ค่ะ
เวลาที่ อยากให้น้องทรายลองเป็นไกด์สมมติพี่สองคนเนี่ยไปถึงแก่งกระจานแล้วอ่ะน้องทรายลองพูดสิครับว่าแก่งกระจานที่นี่เป็นอย่างนี้ข้าวเหนียวไก่ย่างมันอยู่ตรงนี้หรือว่ายังไงหรือเปล่า
อืมเออลองบรรยาย
ส้มเออลองดูสิ
หรืออาจจะแบบความเป็นมาอะไรที่สำคัญน่าสนใจสั้นๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แก่งกระจานนะคะอำเภอแก่งกระจานในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ แก่งกระจานของเราก็จะมี น้ำตกทอทิพย์ นะคะ แล้วก็จะมีอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
อืม
แล้วก็จะมี เขื่อนดินแก่งกระจานที่เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีทะเลหมอกเขาพะเนินทุ่งค่ะ ก็จะเปิดเป็นแคมปิ้งต่างๆ ให้นักท่องเที่ยว ได้เข้าชมและสัมผัสกับบรรยากาศของแก่งกระจานค่ะ
อื
อื
มนี่เห็นไหมถ้า
ม
ประมาณนี้ค่ะ
ไปเที่ยวเขื่อนดินต้องไปที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับ
แก่งกระจาน
เดี๋ยวติดต่อทาบทามน้องทรายไว้ดีกว่า
อ่านะครับได้เลยนะ
มัคคุเทศก์ตัวน้อยของ
ค่ะ
มัคคุเทศก์ตัวน้อยของเราน่ารักน่าสนใจดีนะครับ
เรา ค่ะ
อ้าววันนี้น้องทรายนะครับจะเป็น VJ จำเป็นด้วย
ใช่
อ่ะได้เลย
อ่ะถ้าพร้อมแล้วน้องทรายเริ่มเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะ ของสถานี hitstation นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องมันเศร้าค่ะสำหรับประเด็น SMS ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ ถ้าคุณรู้ทีหลังว่าคนรักของคุณประวัติไม่ดีคุณจะทำอย่างไรนะคะ ร่วมสนุก ประเด็น SMS ของเราได้ที่ 468 ค่ะ
9,000
สำหรับใครที่มีเรื่องเศร้าๆนะคะ แล้วก็ อยากจะระบายอยากจะคุยนะคะ อยากจะ พูดให้ ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเรื่องมันเป็นอย่างไรนะคะ ก็มาคุยกับเราได้ที่ 029349592 ถึง 3 ค่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เนเจอร์กิฟต์ของเราด้วยค่ะ คิดว่าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคงอยากจะฟังเพลง กันแล้วใช่ไหมคะช่วงนี้ นะคะ ไปฟังกันเลยกับเพลงรอทำอย่างนั้นกับเธอของน้องเอิญเดอะสตาร์ค่ะ
ได้เลยครับแหมไกด์พิเศษของเรานะครับ
อือหือ เสียงหวานหวานนะเนี่ย
เสียงหวานไปนิดนึงต้องเร่งพลังเสียง power ขึ้นอีกหน่อยถึงจะแบบ ไกด์คนนี้แหมเขาเรียกว่าอะไร กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว
อืม
อาจจะเสียงเบาๆหรือไม่กล้าคุยดังก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ตื่นเต้น
พี่ไม่แน่ใจ
อาจจะ อาจจะเสียงทางเราก็เบาด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณน้องทรายมากๆวันหลังโทรมาใหม่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสัดีค่ะ
จ้าขอบคุณคร บเอาไปฟังเพลงกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับไกด์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พิเศษตัวเล็กของเรานะครับ
เราทำอย่างนั้นกับเธองานจากเอิร์นเดอะสตาร์ค่ะ
ได้ครับ
เพรียวลมสมใจ สนับสนุนโดยกาแฟคลอฟฟี่พลัสจากเนเจอร์กิฟผลิตภัณฑ์เนเจอร์กิฟดื่มทุกวันเพรียวสมใจ